โอ้โห เพลงเปิดอลังการมากเลยนะคะทุกคน ไอ้วังเจอสักอย่างหนึ่งเรามาฟังเพลงเต็ม ก็จะรีซีซั่นแล้วนะทุกคนนะ เก็บดาวถึงไหนแล้ว ฉันยังไม่ถึงไหนเลย เก็บดาวเนี่ย ต้องไปกับเพื่อนนะ ถ้าไปคนเดียวก็คือบ้งนะทุกคน วันนี้จะมารีวิวร่างต้นของเจ้าแม่ อู่เจ๋อเทียนหรือว่า ilumia นั่นเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าร่างต้นหรือว่า skin จะสวยกว่ากัน คือ skin เจ้าแม่กาแล็กซี่หรือว่าเจ้าโลก เจ้าแม่แห่งจักรวาล Miss Universe เนี่ย ค่าตัวจะแพงอะไรขนาดนั้นนะคะ ค่า skin เนี่ย อีฉันก็สู้ไม่ไหวนะคะ อีฉันสู้ได้แค่ร่างต้นกับ skin วานบรูด้านะคะ อย่างอื่นคือดิฉันสู้บ่ไหวนะคะทุกคน
潮水是我的畜生。
ร่างนี้ทุกคนอาจจะเห็นบ่อยแล้วเนาะ เรามาดูร่างต้นกันดีกว่า ร่างต้นก็ทำมาดีมากนะคะทุกคนเอฟเฟกต์ระยิบระยับเหมือน
朕偶尔也想任性一把。
แชมเปญโก แชมเปญ <laughs> ว่ะ ก็เหมือนแบบว่าสวยๆนะ ทุกคนดูสิ จะมีใครให้ background มาเยอะเท่านี้ไหม แถมวังหนึ่งหลัง แถมพระสกนิกร แถม prop ตรงนู้น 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 เห็นไหม แถมท้องฟ้า แถมดอกกุหลาบโปรยลงมาแบบนี้ 10,000ก็คุ้มแล้วแม่ โอ้ยไม่ไหว พวกหล่อนดูนะ ตั้งแต่ปรับมาเนี่ย ดูเป็นนางพญามากยิ่งขึ้นนะ แล้วความทรงความสูงนะ รองเท้านะ ต้องส้นตึกไว้ก่อนนะคะ ส้นเข็ม ต้องประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาต้องการเล่นเยอะเล่นใหญ่เนาะ ทำไมไม่ปรับให้สูงไปเลย ทำไมต้องใส่ส้นสูงแบบว่า <laughs> พื้นหนาเบอร์นั้นฉันก็ไม่เข้าใจเว้ย ทีมเราวันนี้มีสองเคอรี่นะคะ มี2 archer เนาะ ใครเนี่ย ตีลินเจีย ไปหลีเฉียวเย มีขาย แล้วก็มีหลาลิงหวางนะจ๊ะ แอดยั่วๆ แอดบดๆ ฝั่งตรงข้ามนี่ ไม่ค่อยชอบกิลเดอร์เลยนะคะ กับอีเนี่ย เพราะมัน slow แบบเวอร์ๆเนาะ ตัวเรายิ่งช้า เพื่อนๆสังเกตการเคลื่อนไหวปกติของเขานะ ของแม่นางบูเซเทียหรือ
欢迎来到王者荣耀。
ilumia เนี่ย มันเหมาะจะทำ skin แบบว่างูเขียวงูขาวมากเธอดูสิมันเลื้อยเหมือนง
敌军还有5 秒到达战场，
ู
请做好准备，全军出击！
ฉันขอ request กับ กราบกีเลยนะเทนเซนฉันขอกราบกีเลยนะทำแบบ skin งูเขียวงูขาวอีกสักเวอร์ชันให้ฉันได้ไหมเนี่ย นางพญางูเนี่ยให้มีหางเป็นงูไปเลื้อยไปเลยเนี่ยแล้วก็ปล่อยแบบยั่วๆเนี่ย มีขาทั้งทีก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้เดิน ทุกคนดูนะ ฉันว่ามันสวยอยู่นะไอ้ที่เป็นน้ำบางคนก็อาจจะชอบเพราะว่ามันสวยตรง ulti ใช่ไหม แต่ตรงนี้คือ skill เนี่ยมันสวยเห็นไหมมันระยิบระยับด้วย ฉันโดนเขาแกล้งแล้วฉันว่าฉันน่าจะตุยตรงนี้แหละฉันดูก่อน มันกะจะยิงใส่ฉันแล้วเธอถามว่าฉันสนไหมฉันไม่สนหรอกนะ โอเคเพื่อนฉันได้ เอา อย่างน้อยก็เป็นตัวไฟเนาะไม่ใช่ตัวหลักของเรา แอดเราไม่ตายก็ถือว่าปังว้าวกูตายอีดอก กูนึกว่าไปแล้วอีผี อีแม็กเดี๋ยวเธอมึง อุ้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะตัวเองปุ๋งๆนะตัวเองน่ารักมากเลยอ่ะ แต่เขาถวายบัวนะให้นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนนะ มาจัดยีโมจื่อสิหลานหลิงหวางมันมั่นเนี่ย skill 2ฉันก็เก็บไว้เนี่ยเดี๋ยว ฉันมึนอยู่ฉันทำอะไรมันไม่ได้มันแม่นแม่นแกเห็นไหมนี่แน่กาดกีฉันสิ นี่แน่ นี่แน่เอามันสิหลานเอาเลย ก็หล่อนช้าอยู่อย่างนั้นน่ะมันจะทันการไหมล่ะ ติดสโลอะไรไม่รู้แม่ ฉันสโล ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อีนั่นมันรอดหรอ อีพระจันทร์มันรอดหรออีลูน่าน่ะ อีลูน่ารู้ใจจัดสิจัดเลยรออะไรล่ะอุ้ย อีลูน่ารู้ใจรอดได้ยังไงอ่ะแม่ เดี๋ยวเธอให้ number 4ฉันมาก่อน number 9แทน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 ไม่ได้เลยนะ ให้มันสแลชให้มันสแลชเข้ามาให้มันสแลชเข้ามา ว้ายไม่โดนหรอก ว้ายไม่โดนหรอกค่ะ นี่แน่ อ๋อไม่โดนกันเลย ฉันก็ได้ช่วยอยู่หนึ่งตัวเลิศปังว่ะได้ช่วยสองแล้วโว้ยแต่อีพวกนี้มันโดน skill ฉัน skin น้ำเยี่ยวเนี่ยแป๊บนึง รู้หน้ารู้ใจกับตรงนี้นัวกันแล้วค่ะ รู้หน้ารู้ใจ มันไปนู่นแล้วอีโม่จือตรงนี้เป็นของฉัน โอเคโอเคฉันกำลังไปช่วยแล้วใครอะพึ่ง
恩赐你们喜欢的死法。
นี่เน่ วายไม่โดน วาย <laughs> อุ้ยข้างล่างเขาโดนแม่ ไปช่วยข้างล่างก่อน
An enemy has been slain. An enemy has been slain. 清灵保护消失，后车出击更难。开始撤退。
โอ้กูสโลอะไรเนี่ยอีดอก กู <laughs> ใช้ skill มั่วมากเลย
叫我女王陛下。
ฆ่ามันสิแม่ เออโดนวะ นี่เน่เออเอาสิ ฉันเก็บ skill 2เอาไว้ skill 2เอาไว้อยู่ในนั้นอยู่ในนั้น เลงมันเลยเออเลงมันจวก จกหำจกหำมัน ขายกูไปแล้ว
An enemy has been slain.
นี่เน่เออ พี่ขายมาเลงหนู เร็วๆอีลูน่าดูใจมาแล้ว มึงอีหมามันมา
Your team has destroyed a turret.
อ้า ย เอาป้อมเร็วๆสิ
Your team has destroyed a turret.
เออ นี่แน่โดนไป907ไหมล่ะอ๋อ โดนกูทุกดอกเลย จัดมันสิ
An ally has been slain.
เออไม่โดนใครเลยกูเนี่ยไม่โดนใครไม่โดน นี่เนี่ยเดี๋ยว อ๋อมันโดนกูอีกแล้ว กูสโลอีดอก นี่เนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันกูกลัวกูโดนเนี่ย โอ้ยลึกไป
做女人难，
พี่ขาย
做女帝更难。
ลึกไปเปล่า เออยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ปังไหมล่ะ ตาย
权力是危险的迷药。
ไป <laughs> กูยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเนี่ย เออ ให้กูลาดหน่อย
An ally has been slain. Enemy double kill.
ทำไมนั่นมันปังจังวะ คิวกูไม่ถึงเลยเนี่ย
恩赐你们喜欢的死法。
ก็ตีป้อมสักทีสิ เออ คุณแม่ เพื่อนโดน มึงเพื่อนโดน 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 <laughs> เออ โดนสิ เจ็บสิน่ะ
攻击敌方，露娜。
กูรู้แล้ว โดนอีลูน่าไหม โดนอีลูน่าไหม นี่เนี่ย อุ้ยถอยถอย
叫我女王陛下。
เออ ไม่ให้กูสักคิวเลยแม่ ไม่เกิดหรอกกูวันเนี้ย ช่วยอีขายหน่อย แม่มาแล้ว
Killing spree.
วงแตกหมดอีดอก แป๊บนึง
An ally has been slain.
เดี๋ยวได้ไหมล่ะ แป๊บนึงได้ไหมล่ะ
权力是危险的迷药。
sniper กูโดนเจ็บแล้วมึง กู5 วิเนี่ย
Rampage.
โอ้กูตาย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 
Destroyed a turret. You have slain an enemy.
<laughs>
普天之下，
กูไปก่อนนะ
莫非王土。
ดอกมันเกิน มึงเข้าใจคำว่าเกินไหม มันเกินเว้ยมันเกินเบอร์เข้าใจไหมลูก
做女人难，做女帝更难。
กูยังไม่สัมผัสได้ถึงอีพวกนั้นเลยนะมันอยู่ไหนไม่รู้ มาแล้ว มาแล้วไปหาอีขายแล้วมึง
叫我女王陛下。
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงถอยนะ มันไปหาอีขายแล้วมึง อีขายหรือเปล่าอุ๊ยหมามามึงหมามา มึงหมามา
朕的心愿燃烧起来。
Been slain. You have slain an enemy. Fabulous.
ได้ มากูก็เลยตายแล้วตายหาไปเลยดอกหน้า
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
เดี๋ยว ได้ยินเสียงหมากูได้ยินเสียงหมามึงกูได้ยินเสียงหมาเตรียมแฟดก่อน ดักกูอีดอก พวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกฟาร์มเนี่ยจบสักทีสิอีดอก
叫我女王陛下，
请求集合。收到。
แตกก็ คันเลนบน นะ
Has been destroyed.
开始撤退。
เป็นไรกัน หมามาหรือเปล่าเนี่ย เก็บมันตีเวลาเพื่อนดีกว่ามึง โดนหัวเต็มๆเลยไหมล่ะ
叫我女王陛下。
กลัว สักอย่างสิเพื่อนตัวเปิดอยู่ไหน
An enemy has been slain.
ตัวเปิดอยู่ไหนว้าย
An enemy has been slain.
หมามามึงหมามา มึงหมามา
Double kill.
นี่ไงเราให้หมอแม่ไปเลยโดนกูเต็มๆเลย
求让
ยังไงล่ะ
谢谢。
ใครจะไปกันไหมคะตรงโน้น
做女人难，做女帝更难。
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain.
นี่แน่ ไปช่วยมันเร็ว
An ally has been slain.
พวกมึงจะจบไหมเนี่ยฮะพวกมึงจะจบไหมเนี่ย
叫我女王陛下，
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
踩到朕的裙子了。
จบเหอะแม่
做女人难，做女帝更难。
You have been slain. You have slain an enemy.
โอ้ยไปไหนกันหมดคะ รวมได้แล้วแม่
请求集合。
An enemy has been slain.
เอ อ ยั่ว ปัง
An
ยั่ว
enemy has been slain.
ตาย มาโคโปโลตาย
An ally has been slain.
มันดันบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เพื่อนขา เกิดก่อน มึงจะปล่อยให้มันแตกจริงเหรอป้อมนั่นน่ะ
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
แตก มัวแต่คิวแม่
叫我女王陛下，
คุ้มเสียไหมนะ
踩到朕的裙子了。
คุณลืมรีวิวเลยเนี่ยเห็นไหม เอามาสักทีที่สตันโดนๆหน่อยสิแม่
请求集合。恩赐你们喜欢的死法。
An ally has been slain.
ยังไงยังไงแม่เอามันสิ
权力
นี่
An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Your turret has been destroyed.
สักทีทำอะไรสักอย่างค่ะทำอะไรสักอย่างค่ะขาย
叫我女王陛下。
โดนแล้วอีขาย โอ้ยดอก
Enemy rampage. An enemy has been slain.
ถอยก่อน
普天之下，莫非王土。
เขามีแทงอะมึงเขาเป็นแทงเขามีแทงที่ถึกมากๆเลย
请求集合。
An enemy has been slain. Double kill.
เลิศ เลิศ
Enemy has been slain.
ตายไปสี่แล้วมึง
Triple kill.
太秀了！
อุ้ยสีเหลืองเจือแรงมากเลยอ่ะ เหลืออีลุง เหลือลุงเหรอวะเหลือใครวะเหลือมาโคโปโลคนเดียวมึง มาแล้วช่วยด้วย
You have been slain. An enemy has been slain.
ก็ยืนดูอยู่นั่นเอ้ยฉันตายทำไมเนี่ย ไม่มี skill อะไรให้กูหนีเลยเมื่อกี้เนี่ยมันหมดทุกอย่าง แล้ว
Your team has destroyed a turret.
จบเลยแม่จบเลย
Your team has destroyed a turret.
จบสิ รอมันเกิดหรือไงล่ะ
Unstoppable.
开始撤退。
Shut down.
จบเพอเนี่ย
An ally has been slain. An enemy has been slain.
请求集合。
Killing spree.
开始撤退，发起进攻。技能已经好了，恩赐 你们喜欢的死法。
Your team has destroyed a turret.
请求集合。
จบเธอ
请求集合。古天之下，莫非王土。
An enemy has been slain.
กูหนีก่อน
An ally has been slain.
恩赐你们喜欢的死法。
An enemy has been slain.
ตายอีกกูตายอีก
You have been slain.
โอ๊ย
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ทำเตี่ยอะไรอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรให้หนีเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ เออ รอดเนาะนางก็รอดเนาะเออรับบทนางรอด โอ้ลาลิงหวังนางไม่ได้ฟาร์ม ประเด็นน่ะอีขายมันฟาร์มเว้ย
权力是危险的迷药。
ยังไม่แรงเลยแกแป๊บนึงฉันได้สมุดนี้ก่อน น่าจะแรงขึ้นนะ ในความคิดนะในฉันคิดว่านะ มันตันแล้วนะ
An enemy has been slain.
แอบก่อนแป๊บนึง
Double kill. An ally has been slain. An ally has been slain. Unstoppable.
做女人难，做女帝更难。
请求集合。请求集合。
เอาไม่จบจริงๆเหรอเนี่ยเพื่อน มึงเพื่อนไม่จบอ่ะ
请求集合。请求集合。
An enemy has been slain.
เลิศ
Fabulous.
权力是危险。
An ally has been slain.
ทำไมเพื่อนไม่ยอมจบสักที
收到。请求集合。
แป๊บนึงนะ
做女人难，做女帝更难。
请求集合。
Godlike. An enemy has been slain.
开始撤退。
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
开始撤退。
จบเถอะ
Your team has destroyed a turret.
ถอยอยู่นั่นอีผีมันจะถอยไปไหนเนี่ย25 นาทีแล้ว
Victory!
ติลินเจอเดอะแบกที่แท้ทรูดูคะแนนฉันสิอีพวกนี้ไม่มีใคร <laughs> อีหลานหลิงหวางก็